การเจริญพระกรรมฐานในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน จากระบบปฏิบัติตามแบบที่พิจารณาถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่าย่อมมีกำลังแค่อุปจารสมาธิ ตอนนี้สำหรับพระอาจารย์ผู้สอนที่มีความฉลาด ท่านสอนกันต่อๆกันมาคือสามารถดัดแปลงอพุทธานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานสมาบัติ วันนี้ก็จะอธิบายเรื่องการเจริญพระกรรมฐานในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน จากอารมณ์อุปจารสมาธิมาเป็นฌานสี่ ในการเจริญพระกรรมฐานถ้ามีความเข้าใจ กรรมฐานทุกกองก็ทำเป็นฌานสี่ได้เหมือนกันหมด แล้วก็ต่อเป็นสมาบัติแปดก็ได้ นี่การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานท่านก็ใช้คำภาวนาเป็นพื้นฐาน คือใคร่ครวญตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนตามแบบที่กล่าวมาแล้ว นี่ต้องการให้เป็นฌานอย่างยิ่งก็งดการพิจารณานั้นเสีย จิตน้อมยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า การที่ว่าจิตยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้านี่เราไม่ได้ถือเนื้อถือหนังถือรูปร่างของท่านเป็นสำคัญ เนื้อหนังรูปร่างของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้า เพราะความเป็นพระพุทธเจ้ามาจากการบรรลุธรรมพิเศษ ไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นคนแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ในตอนที่จะเข้าสู่พระปรินิพพาน ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนเธอทั้งหมด นี่เป็นศาสดาสอนเธอ ศาสดานี่แปลว่าครู นี่เราจะเห็นได้ว่าความเป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรมคำสั่งสอนนั่นเอง นี่เรามาเปลี่ยนแปลงจากการพิจารณาความดีเอาจิตเข้ามาจับ ความดีจุดเล็กคือแทนที่จะเป็นการใคร่ครวญกลับมาภาวนา นี่ก็ว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ เราจะผูกใจของเราให้จับอยู่เฉพาะความดีของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นี่ท่านยังสอนให้ใช้คำภาวนาแทนพิจารณา แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งคำพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าให้จิตเข้าถึงความดีของพระองค์ เป็นการสร้างธรรมปีติความมั่นใจในความดีก่อน เมื่อเราพิจารณาความดีใคร่ครวญความดีของพระองค์แล้วเมื่อใจสบายก็จับอารมณ์เป็นสมาธิพิเศษ คือใช้อานาปานุสติกับพุทธานุสติควบกันไป โดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธนี่ง่ายดี ความจริงการภาวนาถึงคำภาวนาในด้านพุทธานุสติกรรมฐานนี่ว่าได้หลายอย่าง อิติปิโสเบื้องต้นทั้งหมดทั้งเก้าข้อแล้วว่าได้ทุกข้อ จะว่าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามก็ชื่อว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานทั้งนั้น และการที่ท่านตรัสใช้คำว่าพุทโธเข้ามาเป็นการสะดวกกับบุคคลเพื่อฝึกจิตในตอนแรก เพื่อในตอนต้นให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกพร้อมกับคำภาวนา เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ อันดับแรกจับก็แค่จมูกก่อน ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกว่าโธเอาแค่นี้ให้จิตสบาย นี่พอจิตมีความสบายมีกำลังเป็นสมาธิสูงขึ้นจิตจะรู้อารมณ์ลมกระทบ สัมผัสภายใน ให้ใจเข้าจิตลมจะกระทบจมูกกระทบหน้าอกและกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกและกระทบริมฝีปากหรือจมูก ถ้าปรากฏว่าลมกระทบสามฐานมีความรู้สึกแบบสบาย หรือมีจิตใจละเอียดไปยิ่งกว่านั้นรู้สึกลมไหลลงไปตั้งแต่ต้นยันท้อง ไหลจากท้องมายันจมูกออกทางจมูก อย่างนี้ก็ยังดีใหญ่ ที่จะมีความรู้สึกอย่างนี้ต้องปล่อยอารมณ์ลมให้ใจเขาออกตามธรรมดาอย่าให้ใจแรงๆยาวๆหรือบังคับให้หนักๆอันนี้ไม่ได้ ต้องปล่อยจนลมให้ใจเป็นตามกฎธรรมดาที่เราจะรู้ได้ก็อาศัยสติสัมปชัญญะของเรามันดีหรือมันเลวเท่านั้น ถ้าสติสัมปชัญญะของเราดี จิตเป็นสมาธิมากก็รับสัมผัสได้สามฐาน ถ้ามีอารมณ์ละเอียดไปกว่านั้นก็รู้ลมไหลเหมือนกับน้ำไหลเข้าน้ำไหลออก ถ้ารู้ลมได้สามฐานก็ดีและรู้ลมไหลเข้าไหลออกตลอดเวลา อย่างนี้ชื่อว่าจิตเป็นฌานเรียกว่าปฐมฌาน พร้อมกันก็ทรงคำภาวนาไว้ด้วย ทีนี้ถ้าภาวนาไปภาวนาไปรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงเบาน้อยลง จิตใจมีความชุ่มชื่นคำภาวนาหายไป หยุดภาวนาไปเฉยๆได้มีใจสบายลมหายใจอ่อนลงมีความชุ่มชื่นมากกว่าจิตทรงมากกว่าอย่างนี้เป็นฌานที่สอง ต่อไปความชุ่มชื่นหายไปมีแต่การเครียดจิตใจสบายลมหายใจเบาลงได้ยินเสียงภายนอกน้อยลงไป จิตใจทรงตัวดิ่งไม่มีอาการไม่อยากเคลื่อนมีร่างกายคล้ายกับมีอาการทรงตัวเหมือนกับหลักปักแน่นๆหรือว่าใครเขามัดตัวตรึงไว้เฉยๆไม่อยากเคลื่อน จิตไม่อยากจะขยับเขยื้อนไปไหนอันนี้เรียกว่าฌานที่สาม นี่คำภาวนาไม่มีเหมือนกันคำภาวนานั้นมีแค่ตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิหรือปฐมฌานเท่านั้น นี่ต่อไปเริ่มต้นเราจับคำภาวนาแล้วก็ต่อมาปรากฏว่าจิตมีอารมณ์สว่างสดใสมีจิตใจชุ่มชื่น มีอารมณ์ทรงตัวเป็นปกติไม่เคลื่อนไหวไปไหนทรงตัวแบบสบายมีความโปร่งอยู่ในใจมีความสว่างมาก แต่ว่าไม่ปรากฏลมหายใจ หูไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่จะปืนใหญ่หรือพลุมาจุดใกล้ๆก็ไม่ได้ยิน อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สี่ แล้วก็มีตอนหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสถามพระอาจารย์ท่านหนึ่งก็ไม่ขอออกนามในที่นี้ พระองค์ทรงตรัสถามว่า เวลาที่จิตทรงสมาธิหนักๆทรงสมาธิสูงๆแล้วยุงกัดไม่รู้เรื่องใช่ไหม พระอาจารย์องค์นั้นท่านก็ตอบว่าหามุ้งลวดไปซะก็แล้วกัน ท่านถามว่าเวลาจิต ที่ทรงสมาธิหนักๆทรงสมาธิได้สูง ย่อมไม่ได้ยินในเสียงหรือไม่รำคาญในเสียงใช่ไหม พระองค์นั้นท่านก็ตอบว่าไปหาที่เงียบๆนั่งก็แล้วกัน ถ้าตอบกันแบบนี้มันก็เจ๊งกันด้วยประการทั้งปวง เป็นอันว่าผู้ตอบมีความดีหรือมีสมาธิไม่เท่าผู้ถาม นี่ถ้าจะตอบกันตามแบบฉบับของการเจริญสมาธิ ไอ้เรื่องยุงกินลิงกัดนี่มันไม่กวนใจเราตั้งแต่อุปจารสมาธิ พอจิตผ่านปีติเข้าถึงสุข มันจะมีความสุขเยือกเย็นมีความสบาย ไอ้เรื่องการเสียงเราได้ยินก็เหมือนกันแต่มันก็ไม่กวนใจใจเราก็มีความสบาย ร่างกายก็ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่มีอะไรทั้งหมดมันสุขจริงๆมีแต่จิตใจชุ่มชื่น ยุงกินลิงกัดหรือเปล่านี่ไม่รู้กัน ไม่รู้ก็ว่ายุงมันกินหรือเปล่า แต่ว่าส่วนมากยุงไม่ควร แต่บางท่านก็ควรเหมือนกัน บางทีนั่งพอเลิกแล้วตุ่มเป็นตุ่มหมดทั้งตัวปรากฏว่ายุงกัด แต่ว่าเวลาที่ขณะปฏิบัติทรงจิตเป็นสมาธิไม่รู้สึกว่ายุงกัด นี่ความจริงเรื่องการสัมผัสกับอาการภายนอก แต่ว่าจิตไม่รับไม่ยอมรับสัมผัสจากประสาทเริ่มมีตั้งแต่ตอนสุข เพราะคำว่าสุขนี่มันต้องไม่มีทุกข์มันสุขจริงๆหาตัวทุกข์ไม่ได้ถ้าเมื่อยมันก็ไม่สุข ถ้ารู้ว่ายุงมากวนที่หูมันก็ไม่สุข ถ้ารู้ว่ายุงกัดแล้วคันมันเจ็บมันก็ไม่สุขมันเป็นทุกข์ นี่คำว่าสุขตัวนี้ก็ตัดอาการเหล่านี้ไปทั้งหมด นี่ความจริงเรื่องเสียงก็ดีที่เราจะรำคาญภายนอก และยุงกินลิงกัดก็ดีมันตัดเป็นแค่สุขยังไม่ถึงปฐมฌาน แต่ว่ากายของความสุขและปฐมฌานนี่มันใกล้เคียงกันมาก ก็บอกว่าห่างกันแค่เส้นผมผ่าแปดเท่านั้น นี่ขอบรรดาทุกท่านจำไว้ด้วยถ้าว่าใครเขาถามแล้วก็ตอบเขาตามนี้ ถามว่ายุงกินไหม บางองค์ก็กินบางองค์ก็ไม่กิน แต่ว่าทำไมจึงยุงกินแล้วไม่กินกัดแล้วไม่กัดไม่เหมือนกันยุงกินลิงกัดบางองค์ก็ถูกกวนบางองค์ก็ไม่ถูกกวน ก็ก็ต้องตอบเขาว่าถ้าองค์ใดหรือท่านผู้ใดมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน มีจิตทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติท่านผู้นั้นยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ถ้าบกพร่องไปด้วยพรหมวิหารสี่มันกัดแน่ไม่กินแน่ ให้ตอบเขาอย่างนี้แล้วก็ตอบตัวของเราเองด้วย นี่เป็นอาการฌานสี่ตามปกติ ว่าฌานนะพูดกันถึงฌานแบบนี้แต่ถึงฌานสี่แล้วก็ต้องพยายามทรงฌานทรงสมาธิจะเป็นระดับไหนก็ตามให้มันมีการคล่องตัวที่เรียกว่านวสี เราจะเป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อะไรก็ตามให้มันคล่องจริงๆนึกขึ้นมาเวลาจิตเป็นสมาธิทันที เดินไปเดินมาเหนื่อยๆนั่งปั๊บจิตจับปุ๊บเป็นสมาธิทันที ทำงานมาเหนื่อยๆหาบน้ำหาบท่ามันอย่างหนักๆทำงานหนักวางของปั๊บนั่งปุ๊บจิตเป็นสมาธิทันทีทรงตัวได้ทันที นี่ต้องหัดให้คล่องอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ได้ฌานหรือทรงฌาน ถ้าทำกันทรงเดชได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้เขาไม่ถือว่าได้แต่ก็ยังดีตายก็เป็นเทวดาได้แต่เป็นพรหมไม่ได้ ถ้าจิตเราสามารถจะทรงฌานในทุกขณะจิตแล้วก็เป็นพรหมได้แน่นอน ก็อะไรเพราะว่าเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายเกิดทุกขเวทนามาก แล้วก็จิตจับเข้าฌานทันทีทุกขเวทนามันก็คลายตัวดีไม่ดีไม่รู้สึกตัวเพราะจิตกับประสาทมันไม่ยอมรับรู้ซึ่งกันและกัน มันแยกจากกันเด็ดขาด อันนี้ถ้าหากว่าเราจะทรงฌานในด้านพุทธานุสติกรรมฐานเข้าถึงฌานที่แปดเราจะทำยังไง นี่บรรดาท่านทั้งหลายควรจะรับทราบรู้กันมาเสียด้วยเพื่อใครเขาจะมาถาม เราจะได้อธิบายให้ถูก แต่ความสนใจแบบนี้เราไม่ได้สนใจเพื่อไปอวดชาวบ้าน มันเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดแก่ตัวเอง นี่ถ้าหากว่าเราจะเจริญพุทธานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานแปด แบบท่านบอกไว้ว่าพุทธานุสติกรรมฐานและอนุสติทั้งหมดเว้นไว้แต่อานาปานุสติจะเข้าถึงอุปจารสมาธิเท่านั้น ท่านว่าไว้อย่างนั้นเราก็ดัดแปลงให้มันเข้าถึงฌานแปดเสียให้หมดมันจะเป็นยังไงไป นี่ทำเป็นแค่อย่างเดียวมันก็ทำได้เข้าใจแล้วมันทำได้พระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัด นี่เราจะทรงฌานแปดทำยังไงแทนที่เราจะภาวนาเฉยๆแล้วก็จับภาพพระพุทธรูป กำหนดภาพไว้ลืมตาดูภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราต้องการ เรามีความเลื่อมใสพอใจอยู่ เวลาจับลมหายใจเข้าออกหรือภาวนาว่าพุทโธก็นึกเห็นภาพองค์สมเด็จพระบรมครูจะเป็นพระพุทธรูปก็ได้ให้ปรากฏอยู่ในใจ ไม่ใช่ไปนั่งคอยให้ภาพลอยมาแบบนี้ใช้ไม่ได้ ภาวนาไปแล้วนึกถึงถึงภาพไปด้วยจะเพื่อนึกอยู่ในอกให้เห็นในอกหรือภายนอกก็ได้ไม่จำกัด นี่เรานึกถึงภาพนั้นตามภาพเดิมอย่างนี้เรียกว่าอุคคหสมาธิ เรียกว่าอุคคหนิมิต ตอนนี้ถ้าภาพเดิมนั้นขยายไปเปลี่ยนแปลงไปชักจะใหญ่ขึ้นจะสูงขึ้นจะเล็กลง แล้วก็มีสีสันวรรณะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยละน้อยจากสีเดิมกลายเป็นสีจางไปนิดหน่อย และจางลงไปจางลงไปแต่เราเรารู้สึกอารมณ์จิตนึกเห็นชัดไม่ใช่ภาพลอยมา อารมณ์จิตนึกเห็นชัดจนกระทั่งปรากฏเป็นแก้วใส อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิตอนกลาง ตอนนี้แก้วใสนี่กลายเป็นแก้วประกายแพรวพราวไปหมดทั้งองค์ จิตใจสามารถจะบังคับให้ภาพนั้นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ ตั้งอยู่ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ตามใจนึก และมีความใสสะอาดสุขใสเป็นกรณีพิเศษ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ได้กล่าวว่าเป็นปฐมฌาน และการจับภาพนี้ก็จับให้สนิทให้คิดอยู่เมื่อไรได้เมื่อนั้นเดินไปบิณฑบาตเดินเป็นธุระนั่งอยู่เมื่อไรนึกเห็นภาพอะไรเห็นเมื่อนั้นทันที นี่อย่างนี้เป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย อันนี้การเห็นภาพแบบนั้นแต่ปรากฏว่าคำภาวนาว่าพุทโธหายไปภาพใสขึ้นกว่าเดิมวันนี้เป็นฌานที่สอง มีจิตชุ่มชื่นแต่กายของจิตมันเหมือนกัน นี่ภาพใสสะอาดขึ้นมีการทรงตัวมากขึ้นมีความแจ่มใสมากขึ้นความชุ่มชื่นหายไปมีอาการเครียดจิตทรงตัวแนบนิ่งสนิท แล้วก็ลมหายใจน้อยได้ยินเสียงภายนอกเบาอันนี้เป็นฌานที่สาม ในการเห็นภาพนั้นชัดเจนแจ่มใสมากเป็นกรณีพิเศษสว่างไสวคล้ายกับพระอาทิตย์ทรงกรด หรือว่าคล้ายกับกระจกเงาที่สะท้อนแสงแดดดวงใหญ่ ใจไม่ยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่นเป็นอุเบกขาอารมณ์ทรงสบายเห็นแนบเนียนสนิทจะนั่งนานเท่าไรก็เห็นได้ตามความปรารถนา หูไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่ปรากฏลมหายใจอย่างนี้เป็นฌานที่สี่ ก็ยังเป็นรูปฌานอยู่ อันนี้ถ้าหากว่าเราจะทำเป็นอรูปฌานไปยังไงเราจะทำถึงฌานที่แปดกันนี่ นี่เป็นวิธีแนะนำการปฏิบัติตามผลในการปฏิบัติจริงๆถ้าเป็นฌานที่แปดจับภาพพระพุทธเจ้าองค์นั้นแหละที่เป็นรายกายพึกอยู่เพ่งจับจุดให้จิตจับดี เมื่อจิตทรงอารมณ์ดีแล้วก็เพิกภาพนั้นให้หายไป คำว่าเพิกเป็นภาษาโบราณ คือนึกว่าขอภาพนี้จงหายไปจับอากาสานัญจายตนะแทน คือพิจารณาอากาศว่าอากาศที่หาที่สุดไม่ได้มันเวิ้งว่างว่างเปล่าไม่มีจุดจบ จับอากาศเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าอากาสานัญจายตนะ จิตทรงอยู่ในด้านของฌานสี่จับอากาศความหวั่นว่าการเคลื่อนไหวของอากาศมันว่างมาก โลกนี้หาอะไรเป็นที่สุดไม่ได้ หานิมิตเครื่องหมายอะไรไม่ได้เลยหาจุดจบไม่ได้จนจิตกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้ว อย่างนี้จัดแปลรูปฌานที่หนึ่งถ้าจะเรียกว่าฌานก็เป็นฌานที่ห้าสมาบัติที่ห้า โลกทั้งโลกไม่มีอะไรทรงตัวคนเกิดมาแล้วก็ตายสัตว์เกิดมาแล้วก็ตายต้นไม้เกิดมาแล้วก็ตายภูเขาเมื่อช้ามันก็พังบ้านเรือนรวงก็พัง มันผลที่สุดก็ว่างไปหมดอย่างนี้เรียกว่าจิตเข้าถึงอากาศได้เป็นอย่างดี เป็นอากาสานัญจายตนะ แต่นี้ก็มาเป็นวิญญาณัญจายตนะนึกถึงวิญญาณคือจิต สภาวะของจิตที่มีอารมณ์คิดเป็นปกติมันก็ไม่มีอาการทรงตัวมันหาที่สุดไม่ได้ มันไม่มีอะไรทรงอยู่เฉพาะแน่นอนเดี๋ยวมันก็คิดอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็คิดอย่างนี้มันเดี๋ยวมันก็คิดอย่างโน้น เรื่องชื่อว่าอาจิตที่มีอารมณ์เกาะว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรานี่มันไม่แท้มีอะไรจริง ความจริงจิตมีสภาพไม่นิ่งจิตมีสภาพไม่แน่นอนเดี๋ยวมันก็ชอบอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ชอบอย่างนี้แล้วต้องการอย่างโน้น ยิ่งถือว่าอารมณ์ของจิตนี่หาที่สุดไม่ได้นี่เราไม่มีความต้องการอารมณ์อย่างนี้ จึงว่าทั้งอารมณ์จิตของเรานี้มีความแนบแน่นสนิทไม่มีความผูกพันอะไรในด้านร่างกายก็ดีในวัตถุก็ดีไม่เอา แล้วก็ไม่สนใจไม่ต้องการอย่างเดียวอากาศคือความว่างเปล่าปราศจาก ถือว่าขณะใดยังมีขันธ์ห้ายังมีภาพอยู่ยังมีจิตเป็นเครื่องเกาะมันเป็นทุกข์ อย่างนี้ถ้าจิตมันทรงตัวทรงอยู่ได้ตลอดเวลานึกขึ้นมาเมื่อไรอารมณ์ว่างไม่เกาะอะไรทั้งหมด มันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน สภาวะทั้งหลายในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเลย มันไม่มีอะไรทรงตัวมีอารมณ์ว่างหาที่สุดไม่ได้ถ้าเราเกาะโลกอยู่เพียงใดก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีทุกข์ เนี่ยการอย่างนี้คล้ายคลึงวิปัสสนาญาณมาก อย่างนี้เรียกว่าได้วิญญาณัญจายตนะฌาน อันนี้ได้วิญญาณยตนะฌานแล้วก็ชื่อว่าเราได้สมาบัติที่หก นี่มาพิจารณาฌานที่เจ็ด สมาบัติที่เจ็ดคืออากินจัญญายตนะฌาน พิจารณาว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเหลือเลยนี่ มันพังหมด มันสลายตัวหมด ตึกรามบ้านช่องโอ้เขาสร้างมาอย่างดีๆก็พังบ้านเมืองเก่าๆเขาสร้างแข็งแรงก็พัง กำแพงเมืองใหญ่ๆอย่างกำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองไทยกำแพงเมืองฝรั่งเขาสร้างแข็งแรงมากที่สุดมันก็พัง ภูเขามันก็มีอาการผุเขาเอาดินมาทำลูกรังมันก็ผุจมหายไปหมด ไอ้คนก็ดีสัตว์ก็ดีต้นไม้ก็ดีเรือนโรงก็ดีนี่มาถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรเหลือ เนี่ยกินจัญญายตนะนี่เขาแบบว่าหาอะไรเหลือไม่ได้ จิตใจว่างจากอารมณ์เลยไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดอะไรเราที่เป็นสาระสำหรับเราไม่มีแม้แต่ร่างกายของเรานี้ไม่ช้ามันก็พัง การทรงร่างกายอยู่อย่างนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมีร่างกายอีก ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันทรงได้ดีแล้วก็ชื่อว่าเราได้อากินจัญญายตนะฌานเป็นสมาบัติที่เจ็ด นี่มาสมาบัติที่แปดจับภาพพระพุทธรูปเป็นอารมณ์ทรงอารมณ์แจ่มใสนี่ได้ใจสบายเป็นอุเบกขาอารมณ์ ว่าฌานอรูปฌานนี่ก็ทรงฌานสี่นั่นเองแต่มาจับเป็นส่วนอรูปอารมณ์มันเท่ากัน มาจับเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เรามีสัญญาความรู้สึกทำตนเหมือนคนไม่มีสัญญา เมื่อเห็นร่างกายไม่มีสาระร่างกายไม่มีแก่นสารร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ วัตถุทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไม่มีอะไรเป็นที่อาศัยจริงจังตายแล้วก็ไปไม่ได้ ทีนี้เวลาเราร่างกายมันจะหิวมันมีอาหารกินก็กินไม่มีกินก็ทำสบายรู้สึกมันหิวแล้วทำมันไม่หิว มันหนาวมันไม่มีอะไรจะมาเครื่องไม่ปกปิดก็นอนมันเฉยๆมันหนาวก็หนาวไปทำมันเป็นคนไม่หนาว ร้อนก็ทำมันเฉยๆทำเหมือนคนไม่ร้อนใครก็ด่าว่าอะไรก็ทำเหมือนไม่มีคน ไม่สนใจกับอะไรทั้งหมด นี่เรียกว่ามีสัญญาก็เหมือนกับคนที่ไม่มีสัญญาคือความจำมันมีอยู่แต่ทำเหมือนคนไม่มีความจำทำแบบนี้แล้วจิตเป็นสุขหรือเป็นทุกข์จิตมันเป็นสุขถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเอาหนาวก็หนาวไปช่างหัวมันไม่สนใจ ร้อนก็ร้อนไป อยากหิวหิวก็หิวไปไม่มีจะกินก็แล้วไปมีกินก็กินไม่มีก็ไม่กิน มันอยากจะแก่ก็แก่ไปมันอยากจะป่วยก็ป่วยไปมันจะตายเมื่อไรก็ช่างหัวมันขันธ์ห้าไม่มีไม่ดีไม่ดีไม่มีประโยชน์ เพราะเรามีขันธ์ห้าคือมีร่างกายมันจึงมีร้อนมีหนาวมีสุขมีทุกข์มีหิวมีกระหาย นี้ขันธ์ห้ามันไม่ดีเราไม่ตั้งใจจะคบเลยไม่ต้องการจำอะไรมันทั้งหมดไม่สนใจอะไรกับมันทั้งหมด อย่างนี้เรียกว่าเป็นสมาบัติที่แปด การเนี่ยมันใกล้วิปัสสนาญาณเต็มที ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีห์จึงกล่าวว่าคนที่ได้สมาบัติแปดแล้วถ้าเจริญวิปัสสนาญาณ ถ้าโบราณอาจารย์สมัยโบราณท่านบอกเพียงแค่เคี้ยวหมากแหลกเดียวก็เป็นพระอรหันต์ หากว่าเราได้สมาบัติแปดแบบนี้แล้วใช้สมาบัติแปดเป็นพื้นฐานพิจารณาวิปัสสนาญาณในด้านสังโยชน์สิบคือมีสกายทิฏฐิเป็นต้น หรือว่าพิจารณาอริยสัจสี่วิปัสสนาญาณเก้าหรือพิจารณาขันธ์ห้าก็ตาม ว่าเดี๋ยวเดียวมันก็เป็นพระโสดาสกิทาคานาคา พอเข้าถึงพระอนาคามีเราก็ได้ปฏิสัมภิทาญาณ มีกำลังครอบงำวิชาสามปัญญาหกทั้งหมดเราได้ไปหมดเลยไม่ต้องไปฝึกกันสมัยเป็นฌานโลกี อะไรก็ตามที่พระวิชาสามทำได้เราก็ทำได้พระปัญญาหกทำได้เราก็ทำได้การรู้ภาษาคนรู้ภาษาสัตว์ไม่ต้องเรียนรู้หมด เข้าใจหมดทุกอย่าง แล้วก็มีความฉลาดในการย่อข้อความที่เยินเยอะ ข้อความที่ยาวเราย่อให้สั้นแบบได้ความ เขามาพูดมาสั้นๆแล้วขยายออกไปให้ยาวให้ได้ความชัดเราทำได้แบบอย่างดี อย่างนี้เรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณ อาบรรดาท่านทุกท่านวันนี้เราพูดถึงพุทธานุสติกรรมฐานมาจุดนี้ถึงสมาบัติแปด ซึ่งท่านทั้งหลายไม่เคยฟังมาก่อน ความจริงความรู้นี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงแนะนำไว้ แต่ว่าไม่มีใครนำมาสอนกัน ที่ผมรู้กันมันได้กับพระอาจารย์รุ่นก่อนๆท่านมีความฉลาดสามารถดัดแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถไม่ใช่ดัดแปลงเอามารวมกันเอาอนุสติคือพุทธานุสติอนาปานุสติกสิณเข้ามารวมกันเข้าหมดเป็นจุดเดียวกัน อันได้ถึงก็ฌานที่สี่แล้วก็จัดเอาภาพพระพุทธรูปเป็นกสิณยืนโรงแล้วก็เพิกจับอรูปฌาน นี่ความฉลาดของการเจริญพระกรรมฐานมีคุณแบบนี้เราสำหรับวันนี้การพูดก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา